ค่ะ สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียวนะคะ มาถึงในช่วงของโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศแล้วก็โต๊ะข่าวขอเมาส์กับมาร์ค
ครับ
ภัทริศ ณ นครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
กลับมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าไปไหนมาคะ
ไปทำบุญที่อินโดนีเซียมานะครับ ซึ่งก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วย แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยตรงกับวันชาติของประเทศอินโดนีเซียด้วยเป็นวันประกาศอิสรภาพครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
โอ้
ไปชมภาพกันนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากที่อินโดนีเซียนะครับ ที่นั่นก็เรียกได้ว่ามีการประดับประดาธงเพื่อเฉลิมฉลองตามท้องถนนเลยนะครับ เป็นธงสีแดงขาวนะครับ ปกติคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็เมื่อไปเที่ยวที่อินโดนีเซียจะนึกถึงที่ไหนครับพี่แหม่มครับ
บาหล
บาหลีใช่ไหมครับ
ี
แต่คราวนี้ผมไม่ได้ไปบาหลีอย่างเดียวนะครับ ผมไปที่เมืองยอกยาการ์ตาหรือเกาะชวาอีกด้วยเช่นกันครับ ซึ่งที่นี่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะครับ
ค่ะ
ส่วนศาสนาฮินดูเนี่ยเคยมีทั่วประเทศเลย แต่ว่าก็น้อยลงไปเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่บาหลีเนี่ยยังนับถือกันอยู่แทบจะทั้งบาหลีเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะเห็นได้จากการบูชาเทพบูชาผีนะครับ แล้วก็เทพเทวดาตามสถานที่ต่างๆนี่ก็จะมีการวางเครื่องเส้นไหว้ต่างๆที่บาหลีมากมายเลย
อ๋อบาหลีอ๋อบาหลีนี้ก็จะนับถือศาสนาฮินดูอยู่
ยังนับถือศาสนาฮินดูอยู่นะครับ แต่ก็หลายท่านคงทราบว่าในอดีตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนเนี่ยนะครับ ศาสนาพุทธ
ค่ะ
ก็เป็นที่นับถือแล้วก็ถือว่ารุ่งเรืองที่สุดในเอเชียอาคเนย์ด้วยที่อินโดนีเซียแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ที่เมืองยอกยาการ์ตานะครับจึงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกขึ้นทะเบียนมาเป็นมรดกโลกอย่างมหาสถูปบุรพุทโธนะครับ ตั้งขึ้นเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งนี่ก็เลยบุรพุทโธบอกเลยต้นไม้เยอะมากๆ แล้วก็สภาพอากาศตอนนั้นทั้งร้อนทั้งชื้น คือ
ค่ะ
แดดออกบ้างฝนตกบ้างแดดออกบ้างฝนตกบ้างนะครับ
แต่สวยงาม
ขึ้นไปสวยงามเลยนะฮะอันนี้ผมแต่งกายแบบ
โอ้นี่มาร์ค
นุ่ง
แบบ
นุ่งสโลง
โสร่งด้วยนะคะ
อินโดเลยนุ่งสรงเลยนะครับ
อินโด
ซึ่งบุรพุทโธเนี่ยก็รุ่งเรืองเมื่อพันปีก่อนใช่ไหมครับ มีทั้งสิ้น สิบ ชั้นด้วยกันนะครับ ทั้งหมดถูกสร้างจากหินภูเขาไฟลาวาที่มีสถูปถึง เจ็ดสิบสอง องค์ แล้วแต่ละในสถูปก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ รวมถึงพระพุทธรูปที่แกะสลักตามกำแพงต่างๆ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยห้าร้อย
ค่ะ
องค์เลยทีเดียวนะครับ ที่เราจะสามารถเห็นได้ที่แห่งนี้นะครับแต่ละชั้นนะครับก็มีความหมายเรื่องราวต่างๆ อย่างชั้นล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของปุถุชนของชาวบ้านที่ยังมีความรักโลภโกรธหลงอยู่
ค่ะ
ขึ้นไปก็จะเป็นพุทธประวัตินะครับ พอขึ้นไปชั้นบนสุดเนี่ยจะไม่มีการแกะสลักอะไรเลยครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ เพราะจะแสดงให้เห็นถึงการหลุดพ้นคือนิพพานดับแล้วนะครับ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำการวิจัยแล้วบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับคือการออกแบบให้เหมือนกับว่าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คือตรงกลางของบุรพุทโธอย่างที่เห็นอยู่อย่างนี้นั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความละเอียดละออ ส่วนอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ เป็นของศาสนสถานของชาวฮินดูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เลยนะครับ เรียกว่าวิหารปรัมบานันอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี ที่นี่ถูกจดเป็นทะเบียนมรดกโลกแล้วนะครับ มี หก ปรางด้วยกันนะครับ แต่ละปรางก็ประดิษฐานเทวรูป แต่ละองค์มากมายนะครับ ที่เราจะไปกราบไหว้บูชาได้ ปรางตรงกลางเป็นพระศิวะสูงถึง สี่สิบเจ็ด เมตรเลยทีเดียวแล้วก็แกะสลักเรื่องราวของรามายณะไว้ทั่วทั้งวิหารเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแรงศรัทธาของคนที่นี่เนี่ยเจริญจริงๆ แล้วก็ที่เห็นนี่คือซากปรักหักพังนะครับ จากการเกิดแผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียเมื่อ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ทำให้เกิดการทำลายของทุกสิ่งทุกอย่างไปมากๆเลยนะครับ ไปทำบุญอย่างนี้ก็ต้องพกเงินไปใช่ไหมครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ซื้อของขายของนะครับ ค่าเงินเขาเรียกว่ารูเปียสนะฮะ
รูเปียสนะคะ
รูเปียสนะครับ หนึ่งหมื่น รูเปียสเท่ากับ สามสิบห้า บาท
โหพกเงินไปเป็นหลักล้านเลยสิ
นะครับ พกเงินเป็นปึก โอ้โห จ่ายเงินซื้อสโลงทีสามล้านรู้สึกโอ้โห
โอ้โห
รวยมาก
ซื้อมาฝากไหม
หอม อยากได้ไหมเดี๋ยวคราวหน้าไปซื้อมาฝากนะ หนังตะลุงต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถซื้อได้เป็นของที่ระลึก แต่อันนี้ครับสละหรือสลักนะครับ
ค่ะ อ๋อ
สลักเนี่ยนะครับก็เป็นสละที่สามารถหาได้ที่มาเลเซียอินโดนีเซีย แต่ความพิเศษของที่อินโดเนี่ยก็คือว่าเป็นสลักแบบ
ค่ะ
honey หรือสลักน้ำผึ้ง
ค่ะ
อืม
คือมีรสชาติกรอบหวานหอมกว่าปกติเพราะว่าที่อินโดเนี่ยจะมีหินที่เป็นดินภูเขาไฟอยู่ทำให้สามารถปลูกพันธุ์นี้ได้เฉพาะที่เกาะชวาเท่านั้น
หอมเหรอคะ เออ เออ เห็นว่าจะกรอบกรอบใช่ไหมคะ
กรอบหอมมากนะฮะแอบซื้อมาฝากข้างล่างตอนนี้กลิ่นสลักฟุ้งทั้งห้องเลยฮะ
ค่ะ อ่ะพี่ยังไม่ได้ทานเลย
เดี๋ยวเสร็จรายการเราไปทานกัน <laughs> แตกต่างครับคือไม่มีรสชาติเปรี้ยวคือจะเป็นหวานกรอบเฉยๆนะครับ
แตกต่างจากสละบ้านเราไหม เพราะสี อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
พี่แหม่มมีอะไรจะบอกมาร์กไหมคะ มาร์กกลับมา
ยังไม่มีอะไรจะบอกค่ะ เดี๋ยวไปเมาส์กันก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับผม
<laughs> โต๊ะข่าวขอเมาส์ค่ะ
โต๊ะข่าวขอเมาส์
โต๊ะข่าวขอเมาส์วันนี้นะคะ ฝน
ค่ะ
จะเมาส์มาร์กเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ถึงมาร์กก็อยู่หลายวันแต่ว่าจะไม่เมาส์จะเมาส์
ค่ะ
จริงเปล่า
กิจกรรมยามว่างของเหล่าดาราเขานี่แหละค่ะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากคนแรกกันก่อนเลยค่ะ ไปกันที่หนุ่มคนนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพกันนะคะ นี่แหละค่ะ เอ๊ะใครนะระหว่างรอเข้าฉากเขาก็ยืนโชว์วงสวิงกอล์ฟแบบนี้
<laughs> เดาออกเลย
ดูจากหุ่นดูจากรูปร่างกิจกรรมที่ทำแล้วเดากันออกไหมคะว่าใคร
อาโซยตีฮะ เจมมาครับ
อ่า ดูซิว่าถูกไหมดูซิ
ใช่ไหม ตีกอล์ฟมีคนเดียวอ่ะ ผู้หญิงก็เมย่าอ่า
นี่ เจมมานั่นเองก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าหนุ่มคนนี้ชอบตีกอล์ฟก็เลยใช้เวลาว่างในการรอเข้าฉากนี่แหละค่ะกองละครอาคม มาซ้อมวงสวิงแบบนี้ใช้กิ่งไม้ค่ะมาร์ค
อ๋อกำลังดูอยู่นะไม่มี
ใช้กิ่งไม้เจออะไรที่นั่นก็ใช้นะคะ
ไม่มีหัวกอล์ฟ อ๋อ
พี่แหม่มเป็นคนเล่นกอล์ฟวงสวิงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอ่อต้องปรับนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะช่วยจับท่าให้
โอ้โห
โอ้ เอออ่ะงั้นมาดูฉากนี้ซะก่อนค่ะ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มเจมส์มาซ้อมมากๆ แล้วดูจะเหนื่อยจะหิวนะคะ
เออ
ก็เลยมาหาอะไรกินตรงนี้นี่แหละค่ะ กินฝรั่งค่ะ แต่เดี๋ยวจะมีภาพบาดตาเล็กน้อยนะคะ
โอ้
ให้ได้ชมกันอุ้ยป้อน
คือ
ป้อนใครอ่ะ
ใครอะคะ ขอโทษด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับแล้วก็พี่แหม่มและมาร์ค
พี่ฝนครับ
เขาอยู่เขาก็มาป้อนแบบนี้ ดูสิฟินเลยไม่ได้ป้อน้แค่ฝนคนเดียว
โอ้ โอ พี่บังคับให้เขาป้อนแบบไม่มีเสียง
ไม่ได้ป้อนไม่ได้บังคับ
<laughs> เพราะว่าบังคับพี่แหม่มเออ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาป้อนช่างภาพของเราด้วยแม้เผื่อแผ่ไปทุกคนอาเฉลยรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงป้อน
ป้อนเพราะ
ฝรั่งฝนค่ะ
อ๋อ
คือฝรั่งเราเมื่อกี้แล้วเขาแบบคงหา
เดินเข้ามา
อ๋อ
ของกินกันเลย นี่นะคะอ่ะของหนุ่มเจมมาไปดูกันแล้วมากันที่กองละครตะวันยอแสงกันบ้างค่ะมาดูกิจกรรมยามว่างของพี่ป๋อณัฐวุฒิกันนะคะว่าในช่วงยามว่างของเขาทำอะไรกันนะคะของพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะนี่ค่ะ
ครับ
ดูเวลาว่างเขาก็คอยคุยกับทีมงานนักแสดงแล้วก็นักข่าวแล้วก็หูออกรถเลยทีเดียวคุยนู่นคุยนี่นะ
ครับผม
ดู ทีมงานก็ดูจะอยากฟังเขาคุยนะ
ดูอินด้วยนะเออเออเออ
อยากรู้ไหมคะว่าคุยเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่ป๋อค่ะ <laughs> นี่แล้วดูออกรถออกชาติคุยแบบโอ้โหน้ำไหลไฟดับคุยได้ตลอดเลยช่วงพักเบรกยังไม่ได้
เอาอีกละ
ดูดิ
เข้ากองเนี่ยค่ะ
ทุกคนก็ยืนฟังอย่างดีนะ
อ่ะ
จริงทุกคนก็ยืนฟังจนขนาดพี่นกสินใจผู้จัดมายืนดูเขามาเรียกเขาเข้าฉากว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะไปเข้าฉากคุยไม่จบไม่สิ้นนะคะต้องมาตามแล้วดูเหมือนพี่ป๋อจะไม่รู้ตัวด้วยยังคุยต่อต่อเนื่องและเดี๋ยวพอไปดูค่ะว่าพอเขารู้ตัวแล้วพี่ป๋อจะทำยังไงค่ะ
ผู้จัดมาเรียกไปเข้าฉากค่ะ ผู้จัดมาเรียกไปเข้าฉากค่ะ
คลานเข่ากันเลยทีเดียวไม่ได้คลานอย่างเดียวเอาของมอบให้ซะอีก
อ๋อ
โอ้ยแล้วไม่ใช่แค่นั้นคลานเข่าเอาของไปมอบให้แล้วเดี๋ยวฟุ้งค่ะฟุ้งเรื่องผลิตภัณฑ์ให้พี่นกฟังต่ออีก
ค่ะ
สรุปวันนั้นกว่าจะได้เข้าฉากก็ลองคิดดูแล้วกันค่ะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะพี่นกก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวอ่ะ
ผู้ ผู้จัดหลวมตัวอีก
ฟังต่อไป
ใช่ก็นี่เป็นกิจกรรมยามว่างของนักแสดงเดี๋ยวจะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆว่าเวลาว่างเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
มาร์กเองนะคะยามว่างทำอะไรคะ
ยามว่างเหรอครับเล่นอินสตาแกรมอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงร้องเพลงครับ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้
ว่างเยอะจังเลยอะค่ะ
ค่ะ
ว่างเยอะมาก
ไม่ทำงานเหรอคะ
ค่ะอ่าวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
เท่านั้น
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากคร
Happy Birthday ค่ะ
อายุครบเท่าไหร่คะเนี่ย
ับ ยี่สิบแปดครับวันนี้
จริงเหรอคะ
โอ้ยใกล้กันเลยอะค่ะ
ยี่สิบแปดแล้วครับ
จริงเหรอคะ
ให้ความสุขมากๆนะคะมาร์คอ่ะพักกันเลยค่ะแล้วช่วงหน้าค่ะไปติดตามสดโต๊ะข่าวของเรานะคะมีบรรยากาศการบวงสรวงละครสองเรื่องสองรสของค่ายทีวีซีนชั่วโมงต้องมนและเพชรกลางไฟค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ